มีอยู่โปรเจกต์หนึ่งครับ ผมได้ออกแบบเป็นคล้ายๆกับห้อง man cave man cave นะ man cave ก็คืออะไร man cave คือห้องที่เติมเต็มฝันวัยเด็กนะฮะ <laughs> ก็คือเนี่ยห้องนี้ฉันชอบอะไรก็จะดีไซน์อย่างนั้นเลย บางคนชอบดื่มก็จะดีไซน์ตู้เก็บวิสกี้ไว้เต็มผนังเลย บางคนชอบเก็บ Bearbrick เก็บแบบพวกงานพวกโมเดล พวก figure ก็เต็มเลย บางคนเอาที่จอดรถมาทำเป็นห้องนั่งคุยกับเพื่อน บางคนก็ทำห้องซิมห้องตีกอล์ฟนะฮะ แล้วก็ห้องเกมอย่างเงี้ยบางทีก็เอาตัวมาริโอมาตั้งปักเป็นหุ่นนะฮะเป็น 3D printing เป็นโปสเตอร์ บางคนแบบทำห้องดูบอล พวกนี้แหละครับมันเป็นห้องที่แบบเขาเรียกว่า man cave man cave ก็คือว่าฉันตอบสนอง need ตัวเองล้วนๆ แล้วเวลาที่ต้องการหาวัสดุอะไรที่มันดูโอเคดูใหม่ๆ ดูรู้สึกมันไม่ได้เหมือนทั่วๆไปเนี่ยมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ติดตั้งง่ายและไม่ได้แพงมากนะครับ ก็คือจะเป็นพวก stone surface ครับ พวก stone surface พวกนี้ มันผิวมันบางนะฮะผิวมันบาง ด้วยความที่ผิวมันบางนะฮะแล้วคุณลองดูเนี่ยฮะว่า เนี่ย มันจะมีลวดลายด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีลวดลายเห็นไหมฮะลวดลาย ซึ่งถ้าเกิดเราลูบดูจริงๆอ่ะมันจะเป็น texture นะฮะซึ่ง ต้องบอกว่า มันให้ feeling สัมผัสของความเป็นหินจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ feeling ของที่มันมีเหลือบๆนะฮะสีโลหะสี metallic นิดนึงเห็นไหมฮะเนี่ยคุณเห็นไหมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย แล้วดีกว่านั้นเนี่ยไอ้พวกเจ้า stone surface เนี่ยมันโปร่งแสงได้ด้วยนะ ถ้าเกิดคุณอยากจะ แปะแล้วมันให้มีเรืองๆอ่ะ นะฮะอย่างเช่นวัสดุแบบนี้คุณไปแปะบนอะคริลิกเนี่ยนะฮะคุณสามารถที่จะใส่ไฟด้านหลังอ่ะแล้วมันก็แต่งออกมาทำเคาน์เตอร์ก็ดูสวยดูดีนี่แหละครับผมถึงบอกว่าเวลาที่เราได้ออกแบบแล้วมีวัสดุให้เราเล่นได้เยอะๆเนี่ยมันก็สนุกผู้ออกแบบ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมาดูวัสดุตกแต่งที่ค่อนข้างที่จะครบครันเลยนะฮะมีครบทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นปิดผิวตู้ทำ top นะฮะ fitting ไฟ รวมถึงตัวอย่าง CNC หน้าบานไม้จริง ที่ BuiltInStudio เรารวบรวมไว้ประมาณสัก 60 กว่าแบรนด์นะฮะ ซึ่งปัจจุบันเองก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะฮะ มีผ้าบุ มีหลายอย่างมาก เรียกว่าครบทุกประเภท มีหินควอตซ์หินแกรนิต ตัวอย่างจริงๆ แล้วเอามาทำสเปคได้นะฮะสำหรับเจ้าของบ้านดีไซเนอร์ผู้รับเหมาที่ เอ๊ะ เวลาได้แบบมาแล้วหรือว่าต้องการจะทำโปรเจกต์แล้วเนี่ยไม่เห็นตัวอย่างจริง ไม่อยากจะให้ไปมีปัญหาภายหลังนะครับ เสียเวลาสักนิดนึงครับ แวะมาเที่ยวที่ BuiltInStudio ครับ พร้อมที่จะพร้อมดีไซเนอร์พร้อมผู้รับเหมามาพร้อมกันเลย แล้วมาดูวัสดุจริง ๆ ผมมั่นใจว่ามันจะเป็นการ ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า และทำให้โปรเจกต์ของคุณเนี่ย เดินหน้า โดยที่ไม่ได้มีปัญหาในอนาคตแน่นอนครับ